เดี๋ยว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 
อะไร
มึงเห็นไหมเนี่ยกูโดนตีเนี่ย หาย
เอ๊ะ
ช่วยด้วยพ่อรูปหล่อลูกน้องกูก็
ใครเนี่ยใครเนี่ย
พ่อรูปหล่อช่วยฉันด้วย ฉันเป็นคนดีและพวกนี้เป็นคนร้าย
ไม่ตีกูอยู่ได้อะไรใช่
มันไล่ฆ่าฉันมาน่ะพ่อรูปหล่อ
เออแกเป็นคนดีพวกนั้นเป็นคนร้าย
ใช่แล้วช่วยฉันหน่อยนะ
คุยเอง
นะนะช่วยฉันด้วย
เออ แล้วแกเป็นใครถึงได้โดนไล่ฆ่ามาอย่างนี้ล่ะ
เราเองให้นามว่ากษัตริย์เทพประธานแห่งแผ่นดินเสนภูมินคร
เฮ้ยเบา
อ่ะ
เจ้า
เฮ้ย
เจ้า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  เจ้าจ้า
จ้ะ
เฮ้ยมึงรู้จักปะวะใครวะ แอบฟังมันดิ ฮะ
แม่สวัสดีครับ
แอบฟังมันดิ
แอบฟังมัน
แม่สวัสดีครับ
โหดีเลย
เรียงหวัดดีครับโน่นโน่นเร็วโน่น
แม่สวัสดี แม่เขาไม่อะไรอาวรกับกูเลย
โน่น
อันนี้
ขอบคุณคุณคุณแม่ที่มาจากหลังลำโพงนะฮะ
อะไรเลย ได้แบงค์ยี่สิบเป็นเจ้าพอดีเลย
อะไรนะ
ได้แบงค์ยี่สิบเลย
ทำไมอ่ะ
ครับ
เป็นเจ้าพอดี
แล้วอันเท่าไหร่
เราเล่น
อ่ะแล้วนี่เป็นเจ้าพระองค์ท่านขอขอยืนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะบอกให้รู้ว่า จะยืนก็ยืนจะนั่งก็นั่ง
เราต้องต่ำกว่าเจ้าดิ
เดี๋ยวกูฟังเดี๋ยวฟัง
เมื่อยเมื่อยแทน
ของท่าน
ช่วยฉันหน่อยนะ
และพระองค์ทำยังไงถึงได้โดนไล่ฆ่ามาล่ะพระเจ้าค่ะ
ก็คือเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่า เรามีอยู่สามพี่น้อง
แอบฟังทรงเดช
โดยที่นามว่าเทพประธานเป็นคนสุดท้อง
เก่งเนอร์เลยเออ
คนโตมีชื่อว่าเสด็จพี่เทพราชองค์ที่สองมีชื่อว่าเสด็จพี่เทพฤทธิ์
อ่าฮะ
รับรางวัลด้วย
เราเทพประธาน
ฟังยาก
ถูกเสด็จพี่เทพฤทธิ์ใส่ร้ายเสด็จพี่เทพราชจึงจำเป็นต้องเนรเทศเราออกมานอกเมือง
เต๋า รางวัล
เราให้จบก่อนก็ได้พระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่เทพราชจึงเนรเทศเราออกมานอกเมืองแต่เราเดินออกมานอกเมืองยังไม่ทันใดเลยก็มีพวกโจรมาดักฆ่าเราเทพประธานแล้ว
แม่มาแล้ว
อือฮึ
เพราะลูกเราช่วยสันนิษฐานทีซิว่าไอ้พวกนี้ใครเป็นคนใช้มา
ขอเดชะถ้าเกิดพระองค์จะให้กำลังฉันสันนิษฐานแล้วก็กำลังฉันคิดว่าองค์เทพฤทธิ์เนี่ยต้องจ้างพวกนี้มาแน่นอนเลยพระเจ้าค่ะ
ต่อต่อรางวัล
ระวังนะ
ครับ
รูปหล่อ
ไม่เป็นไรพระเจ้าบอกท่านมีวิชาล่องหนพระเจ้าพระเจ้าพระพระไป
เดินผ่านพวกมัน
กูขอคืนเหรอที่ตบกู
เฮ้ยอย่าลอกกัดเพื่อนกู
กูชอบไอ้นี่แต่งตัวว่ะ
พี่พี่สวัสดีครับพี่
สวัสดียังรู้จักเขาไม่รู้ว่าพัก
พี่สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับพี่
พระเจ้าเป็นโอ้
สวัสดี
เห็นปะผมฉันมีวิชาล่องหน
มาเฮียเดี๋ยวกูคุยกับมันเอง
รูปหล่ออย่าช่วยฉันก่อนนะ
ฮัลโหลลา
ช่วยพระเจ้าค่ะ
มันเป็นคนร้ายระวังตัวให้ดี
ฮัลโหลลา
อยู่ตรงนี้ปลอดภัยแล้วพระเจ้าค่ะ
ระวังตัวนะ
พี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออคือผมมีเรื่องให้ช่วยครับ
อะไรอ่ะ
มีเรื่องให้ช่วย
นี่อะไร
คือพวกผมเนี่ย ห้าคนเนี่ยเป็นคนดีเนี่ยไอ้ที่มันตาเนี่ยเป็นคนร้ายมันไล่ฆ่าพวกผมมาช่วยผมที่เยอะ
อ่า ห้าคนหกคนเนี่ยไล่ไล่เขาไล่ฟันมาเนี่ยนะ
โอ้ ใช่ผมเป็นคนดี
โอ้โหกัดกับหมาเหอะ
ไม่พูดอย่างนี้อ่ะ
มึงห้าคนหกคนนะเนี่ยมึงสู้เขาไม่ได้อ่ะ
ก็ผมเป็นคนดีไงมันเป็นคนร้าย
อ๋อ
นี่กูไม่เชื่อหรอกว่ามึงเป็นคนดีอ่ะเขาโน่นคนดีมึงเนี่ยคนร้าย
มึงรู้ได้ไง
ก็เขาบอกกูว่าเขาเป็นคนดี
เอ้ากูก็บอกกับมึงอยู่เนี่ยว่ากูคนดี
เขาบังเสือกบอกที่หลังเขาว่า
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้มึงกวนตีนกูเหรอ
ไม่ได้กวนตีนอ่ะทำไมอ่ะ
มึงอยากมีเรื่องกูเหรอ
มึงอยากมีเรื่องอ่ะ
แต่งตัวมา
ฮะ
มาเนี่ยมึง
มึง
มึงอยากต่อยกูปะล่ะ
มึงมึงจะลองของกูเหรอ
เอาดิมึงมาดิ
ที่ผู้หญิง
เนี่ยนะมึงยืนอย่างเงี้ยกูตบแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ
ผู้ชาย
พอมึงตบกูก็ควับนี่เข้านี่เลยพามากเลยโดน
แต่งตัวยายแถวบ้าน
พามาพามานี่กูลองนี่
เลย โอ้โหรถออกอีกแล้ว
แล้วตบอีกเร็ว
พอพอกูอยู่อย่างนี้ใช่ไหมกูก็นี่เลย
เออ
ตุ้ยท้องมึงเลยอ่ะ
พอมึงซื้อทองมึงก็มึงซื้อทองอ่ะตอนพูดที่แขนมึงกูเตะเอาป้า
ไปไป พอนี่พอกูหันหลังนี่กูก็ปึ๊บอย่างนี้แหละ พอกูก็หันมาอ่ะหันมากูก็เตะขาปุ๊บ
เออ เอาเอาอะไรนี่กูกูมองหน้ามึงเนี่ยกูเอาไปตบฝั่งนี้นี่ นี่
พอพอพอกูปุ๊บลุกมาอย่างนี้อ่ะ
เออมึงเอาไปมึงเอาไป
กูก็ชี้โต๊ะมึง
กูก็มีไปกูก็มีไปกูกูก็ตบมึงนี่
โอ้ตบกูเลย
เออเออ
เออกูไม่มีทางสู้มึง เอามึงไม่โตไปล่ะแม่งเอากำลังนอกเลยเนี่ย
ครับ
ไอ้มึงมึงถอยไปดีกว่า
ออกแบบการต่อสู้เลย
มึงถอยไปดีกว่า
ทำไม
มึงถอยไปดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ข้าไม่ไหวเลยไป
ทำไม
เฮ้ย เข้ามา
เออเฮ้ย
เฮ้ยเข้ามา
ระวังตัวนะลูกรอ
เข้ามา
เฮ้ย
เฮ้ยหลวงพ่อไปไหนวะ
โอ้ยปาน เฮ้ยบ้าไม่ใช่ระเบิด ไอ้มันตัวใหญ่ระวังด้วย
เอาลูกน้องกูหมด
ไอ้เบล
มามึงจะร้องของกูเหรอ
เออ
ได้มา
ระวังตัวนะ
ไปแล้ว
ดีแล้วดีแล้วขอบใจมากๆเลยพ่อรูปหล่อ น้ำใจดีทุกคนเลย ขอบใจมากๆเลยนะฝีมือดีทั้งนั้นเลย
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะที่กระหม่อมฉันจะมาช่วยพระองค์
หนีมาได้เจ็ดวันเอ้ยเจ็ดวันที่รอดตายคือ
โอ้โหแล้ว ตัดตรงนี้เหมือนเหมือนไอ้หื่นน่ะ โอ้โห โอ้โหเป่าหูเลยเดี๋ยวเป่าหูเลย เลี้ยวหูมันเลี้ยวหูมัน
วิ่งมาทรมานด้วย
อันนี้ตัดผมช่วงอะไรเนี่ย
ไปซะ
มึงตัดผมร้านไหนเนี่ย
อยากกูตัดมาแพง
ร้านอะไร
ร้อยห้าสิบ
บางอ้อบางอ้อ
บางอ้อ
บางอ้อ
ร้านเดียวไอ้เน็ตมั้ยเนี่ย
ไป ถวายบังคมพระเจ้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เอาหมอนวดหน่อยไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะหายแล้ว
ขอบใจมากเลยนะพ่อรูปหล่อทุกคนที่มาช่วยเราที่ประทานเอาไว้นะหากแม้ว่า
พระเจ้าค่ะ
ขอเดชะ
เราเทพประทานไม่ได้พ่อรูปหล่อช่วยเอาไว้นะเราต้องตายแน่ๆเลย
คงจะพูดอย่างนั้นไม่ได้กระหม่อมฉันต้องขอบใจพระองค์ที่กระหม่อมฉันเนี่ยมาช่วยพระองค์ไว้
ไม่ใช่สิเราเนี่ยต้องขอบใจพ่อรูปหล่อมันถึงจะถูก
ไม่ได้สิไม่ได้สิไม่ได้สิ
ทำไมไม่ได้
อ้าวก็พระองค์เนี่ยไม่ได้ใช้ให้กระหม่อมฉันมาช่วยหม่อมฉันเนี่ยเสือกมาช่วยพระองค์เองเลย
เราเข้าใจแล้วแสดงว่าพ่อรูปหล่อเนี่ย เต็มใจที่จะมาช่วยเราเอาไว้ใช่ไหมโดยที่เราไม่ต้องบังคับเออแล้วชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยชุดเหลืองแล้วก็
อ่าฮะ
ชุดส้มสองคนนี่เลยชื่อ
กระหม่อมชื่อ สมชายพี่ค่ะ
สมชาย
กระหม่อมสมศักดิ์พระเจ้าค่ะ
สมศักดิ์พักดี
ก้าวกระหม่อมฉันสมทรงพระยะค่ะ สมกันเลย
สมสม อะไรนะสม
สมสมชายพี่ค่ะ
สมชาย
สมศักดิ์พระเจ้าค่ะ
สม และนี่นั่งทำอะไรนะ
ถ้าในเมืองไงพระองค์ท่านเวลานั่งหมอบเฝ้าพระองค์น่ะ
อะไรอ่ะ
ลีลาเหลือเกิน
มีมารยาทเฮ้ยตามดิตามดิ
เอ้ยแล้วนะชุดลายนี่ชื่ออะไร
ฮะ
ชุดลายอะไรชื่ออะไร
เขาเนี่ยสมถวยคงควรคอย
เอาหมอนไหมล่ะ ฝีมือดีทั้งนั้นเราอยากจะรู้ว่าสมชาย และก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนมีงานทำกันแล้วหรือยัง
ยังไม่มีงานการทำเลย
ยังไม่มีพี่
พระเจ้าค่ะ
เอา
และอยากจะเป็นทหารกันหรือเปล่า
อยากเป็นพระเจ้าค่ะ
คุณแม่
อยากเป็นทหารเหรอ
อยากเป็นทหาร
อยากเป็นพี่ค่ะขอขอเดชะพระองค์ท่านไปเอารับรางวัลเรา
ไปเถอะไปเถอะ
วันนี้ ขอบคุณคุณแม่มากครับ
เป็นความจริงเหรอสมศักดิ์อยากจะเป็นทหารเหรอ
อยากจะเป็นทหารจริงๆฟาบา
ที่งั้นเราเนี่ยจะรับไปเป็นทหารเลยดีไหม
ขอบพระทัย
ดีไหมค่ะพระองค์ท่าน
นี่จะบอกนะทหารนี่ได้เงินเดือนดีด้วย
โอ้
ถ้าหากว่าอยากจะเป็นทหารก็รีบมานั่งข้างๆเราเราจะได้มอบยศให้กับเจ้าตรงนี้เลย
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวสิ
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
น้องชาย
มามา
ครับพี่
ตั้งใจนะ
ต่อกันเลย
เดี๋ยวเราเทพประธานเนี่ยจะมอบยศให้กับพวกเจ้าทั้งสี่คน
เจ้าค่ะฟาบา
อ่าจับต่อๆกันนะ แต่ต่อกันแล้วก็ ประเคนพร้อมกันเลย
แหม ไม่ใช่ถวายสังฆทานบ้านเลยเหรอ
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน จะขอมอบยศให้กับสมศักดิ์สมชาย และก็สมทรงและก็สมทวย
สมทรง
เป็น
คงควรคอย
เป็นทหารรักษาพระองค์นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปรับไว้
ขอพระทัยพระเจ้าฝ่าบาท
เออขอได้ช้าฝ่าบาทแป๊บนึง มึงตดทำไมเนี่ย มึงตดทำไมเนี่ย
นี่
ทำไม แม่งทำร้ายกระทั่งจมูกกู
ลิ ลิเก
อะไร
ลิเกบ้านมึงตดหน้าเวทีอ่ะ
เอ้าไอ้บ้าตูดมีฟันเน้นไง มันก็ตดได้ทุกที่แหละ
มึง มึงตดเองหรือเปล่ามาโทษคนอื่นนะฮะ
ห้ามก็ไม่ได้หรอกเว้ยคนจะตดอ่ะ
เออ
เออกูเข้าใจมึงนะ
ทำไมถึงเข้าใจอ่ะ
พูดมันเคยมีประสบการณ์นะ เอาเถอะเดี๋ยวไปซะตอนนี้เจ้าทั้งสี่คนน่ะมียศเป็นทหารรักษาพระองค์แต่ว่าไม่ต้องอยู่กับเราเทพประธาน เพราะว่าเราจะขอมอบหมายงานสำคัญให้กับพวกเจ้าได้ทำนั่นคือการเดินทางเข้าสู่ดินเสรภูมินคร ไปเป็นทหารรักษาพระองค์ของเสด็จพี่เทพราชเพราะเราเทพประธานเชื่อว่าสักวันหนึ่งภัยอันตรายมันต้องมาใกล้ตัวเสด็จพี่เทพราชอย่างแน่นอน
เออพระเจ้าฝ่าบาทแต่คือว่ากระหม่อมอยากจะทราบว่าการเดินทางในครั้งนี้เครื่องหมายยืนยัน ลักษณะใจหิว สิ่งใดที่ยืนยันได้ว่าพวกกระหม่อมนี้เป็นทหารอยู่ภายใต้สังกัดของพระองค์ท่าน
ใช่ไหมอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะเขียนจดหมายให้กับเจ้าไปก็ได้และเจ้านำจดหมายนี้ไปถวายต่อเสด็จพี่เทพราชเสด็จพี่ต้องเชื่ออย่างแน่นอน
พระเจ้าฝ่าบาท พระเจ้าค่ะ
ว่าแต่มีกระดาษติดตัวกันมาบ้างหรือเปล่า
กระหม่อมไม่มีกระดาษมาเลย
เรา
ไม่มีเลยพี่ค่ะ
ไอ้น้องชายมีกระดาษติดตัวบ้างไหมเนี่ย
ฮะ
มีกระดาษติดตัวบ้างไหม
กระดาษไม่มีกระดาษไม่มี
ไม่มีพระเจ้าค่ะ
ในผง ในผง เราขอกระดาษสักแผ่นหนึ่งได้ไหมจะเขียนจดหมายอ่ะ
ไหน
สำหรับยอดพระป่าที่พี่น้องร่วมกันทำบุญนะครับได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับ งวดนี้แปดเก้าศูนย์
ระวังนะระวังระวังเร็ว <laughs> รีบร้อน เดี๋ยวก็ล้มไปเจ็บตัว
นี่ค่ะ
อ่า
พระกระดาษ
อ่ะตอนนี้เราเขียนเสร็จแล้ว
มา
ไวจังฝ่าบาท
ไป
กระดาษไปเอามาถ้าเกิด
เราไปซะแล้วก็ไปถวายเสด็จพี่เทพราช
เพราะฉะนั้นกระหม่อมทูลลาเลย
โชคดีนะเดินทางปลอดภัย
ทูลลาเลยพี่ค่ะพี่
ไอ้น้องชาย
อ่ะ
เก็บรักษาไว้
อ๋อไม่ต้องห่วงฉันนี่นี่ไปเถอะ ทูลลาพี่ค่ะทูลลาพระองค์ท่าน
ทูลาพี่ค่ะ
แล้วเจอกันฝากเสด็จพี่เทพราชด้วย
ไปค่ะ เดี๋ยวจะพายสมส่งไปเข้าห้องน้ำด้วย
อ่ะ
ไอ้ตัวเสียทรงเนี่ย โอ้ตัว เสียดิเพราะมึงไม่สมทรงเหมือนมัน
ในผงตอนนี้เพื่อนในผงเนี่ยเขาเป็นทหารกันหมดแล้ว
พระเจ้าค่ะ
แล้วในผงล่ะสนใจอยากจะมียศอย่างเพื่อนเขาบ้างหรือเปล่า
ขอเดชะอาชญาโทษเป็นพ้นเกล้า กล้ากระหม่อมฉันนั้นก็ได้ช่วยเหลือพระองค์เอาไว้จนมีชีวิตรอดแล้วกระหม่อมฉันอยากจะได้ยศได้บ้างบ้างพระเจ้าค่ะ
ได้เลยถ้าในผงอยากจะได้ยศเนี่ยเราจะมอบยศให้ตั้งใจนะ ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน ขอโทษแล้วก็ไม่หลบแล้ว เจ็บไหม ฮะ
ตายเลย
อะไรตาย
สีทอง สีทองตายแล้วสีทองตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนในผง อะไรเนี่ยอะไรสีทองนี่คืออะไร
หมัดหมา
เอ้า แล้วมาอยู่บนหัวในผงได้ยังไง
ก็หม่อมฉันจะเลี้ยงหมาพระเจ้าค่ะชื่อไอจี
ไม่ต้องมายุ่งเลย ไอตีหมาเรา
อ่ะเปลี่ยนชื่อชื่อไอจู
เหมือนกับเพี้ยนอีกหน่อยทะลึ่ง
เนี่ยเนี่ยมันเลยกระโดดมาอยู่บนหัวหม่อมฉันหม่อมฉันก็ไม่ฆ่ามัน
อ๋อเลี้ยงหมาด้วย
เลี้ยงเอาไว้
เอาแล้วมันตายแล้วน่ะทำไงล่ะ
ไปที่เจ้าที่เจ้านะไอจี
จริงอะไรที่สีทอง
เอ สีทองตาย ขอไฟพระราชทานหน่อยวะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องหรอกตัวแค่นี้เอง
เอาหมัดหมา
หมดยังล่ะ
เหลือทุ่งเศรษฐีตัว
อ๋อ ชื่อนี้น่ารวยจังเลยนะ อ่าอ่าเราไม่ได้ตั้งใจนะขอโทษนะไม่เจ็บใช่ไหม เอาใหม่นะ
ไม่เจ็บปูดปูด
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน อะไร
จะผ่าหัวเลยไง
ไม่ใช่ จะขอมอบยศให้กับนายผง เป็นมหาเล็กติดสอยห้อยตามเรา นับตั้งแต่วันนี้ไปพอใจไหม
ขอเดชะอาชญาโทษไม่พ้นเกล้า จะติดก็ให้ติดไปเลยไม่ต้องห้อยได้ไหม
อ้าวทำไมล่ะ
เอ้าก็เวลาของฉันห้อยอยู่เนี่ยนะพระองค์เนี่ยชอบทรงวอลเล่บ่อยชอบเล่นวอลเล่มากนะเดี๋ยวไปตบตรงนู้น under ตรงนี้แล้วก็ไป เซตตรงนั้นแล้วของฉันห้อยอยู่เนี่ยไม่แขว่งตายเลยไงเนี่ย
จะเข้าใจผิดแล้วไอ้มหาเลขติดสอยห้อยตามที่เราว่าในที่นี้เนี่ยหมายความว่า ไม่ว่าเราจะเสด็จไปที่ใดก็จะมีในผงเนี่ยติดตามอย่างใกล้ชิดทุกสถานการณ์เลย
เจ้าค่ะ
ขอปรึกษาอะไรหน่อยได้ไหม
ว่ามาเลย
มันจะมีวิธีใดบ้างที่ทำให้เราเดินทางเข้าสู่แผ่นดินโรงวิสัยเพื่อไปพบพระผู้มั่นปัญชนกโดยปลอดภัยนี่เป็นแผ่นดินเสลภูมิเราแท้ๆยังมีโจรมาดักฆ่าเราได้เลย
ก็มันฉันคิดว่าเราต้องปลอมตัวพระเจ้าค่ะ
เราต้องปลอมตัวแล้วเราจะปลอมตัวเป็นอะไรกันดี
เป็นขอทานไง
เป็นขอทาน
ใช่
ทำไมต้องปลอมเป็นขอทานด้วย
เราเป็นขอทานเนี่ยคนนู้นสงสารคนนี้สงสารเขาให้ทีละสิบบาทยี่สิบบาทแล้วเดินทางไปกว่าจะถึงเมืองนู้นเนี่ยก็ได้หลายหมื่นอยู่นะพระเจ้าค่ะ
ก็น่าสนใจดีเหมือนกันถ้างั้นเราไปกันเลยนะ
ไปพระเจ้าค่ะ
เราสองคนเดินทาง เดินทางไม่ได้ช้า เข้าสู่ เมืองพระเจ้า เดชอุดม
เนี่ยครับ การเป็นเจ้าลิเกเนี่ยมันก็ต้องมีบทบาทครับจะไปไหนนะครับไปไหนนี่เดี๋ยวเจ้าตามข้าพเจ้ามานี่ครับ การเดินทางไปครั้งนี้ข้าพเจ้าไปคนเดียวไม่มีใครอยู่ใกล้ ข้าพเจ้านึกกลัวเจ้าอย่าอยู่ห่างเรานักนะนี่ครับ ครับ โลดโลด ตามข้าพเจ้ามาใกล้ๆนะพนมพระพุทธเจ้าข้า หม่อมฉันจะอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ นี่ครับ แต่ตอนนี้ขอให้หม่อมฉันได้เป็นเจ้าบ้างพระพุทธเจ้าค่ะ สงการแสดงกันต่อพี่น้อง